สวัสดีค่ะทุกคนแอนนาเสือนะคะ แล้วก็พี่เขาไม่ได้บอกเลยว่าวันนี้มาทำอะไรไปยังไงบ้างนะคะ ก็คือเตรียมตัวได้แค่ชุดนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนกัน ทุกคนเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าพี่เขาจะพาแอนนาไปไหนนะคะ เดี๋ยวรอรถตู้ก่อน หรือจะไปลงใต้ หรือจะไปกรุงเทพหรือจะไปที่ไหนนะคะ ไปดูกันดีกว่า ไปไหนอะพี่ๆเขาพาแอนนานะคะ มาที่จังหวัดลำพูนนั่นเองค่ะ ที่อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนค่ะเชื่องของดีอย่างหนึ่งเกี่ยวกับจังหวัดลำพูนก็คือผ้าไหมยกดอก สวยสวยมาก
ผ้าโบราณเลยค่ะ
เป็นกี่ที่ทอยากที่สุดเพราะว่าจะใช้เทคนิคการทอพิเศษค่ะน้องแอนนา
ผ้าไหมหรือผ้าทอหรือผ้ามัดย้อมที่แอนนาใส่ตอนประกวดก็ดีหรือว่าตอนทำงานก็ดีเนี่ยกระบวนการทำเนี่ยโอ้โหเขาใช้วิธีการละเมียดละไมขนาดไหนนะคะ นี่หนูก็ทำได้อยู่นะ
นี่ไงได้แล้
แต่หนูก็อย่างนี้
ว ผ้าของเราก็จะมีเอกลักษณ์ก็คือลวดลายที่สวยงาม
ทุกลายพี่จะเน้นว่าให้มีดอกพิกุลอยู่ในผืนผ้า เพราะว่าที่นี่เราจะเป็นภาพจำของลายดอกพิกุลค่ะ
กว่าที่จะได้มาเป็นผืนผืนนึงเนี่ยลำบากยากเข็ญจริงๆนะคะแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ
ค่ะ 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 ผืนนี้ก็อยู่ประมาณประมาณแสนห้าหมื่นบาทค่ะ
ไม่เคยรู้สึกแพงเท่านี้มาก่อนเลย อ่าก็เลยมาเป็นอย่างนี้ให้เป็นของที่ระลึก
ให้มันมีใช่ให้มัน ใช่
เป็นถุงหอมนะคะทุกคนข้างในเนี่ยก็จะมีกลิ่น หอมมากสดชื่นนะคะ
ใส่ลงสนามของเลสเตอร์ซิตี้
อ๋อ
ของอัง
เคยเห็นอยู่ เธอหยี่
ก็คือพวงกุญแจเนี้ยค่ะ
พวงกุญแจ
ค่ะ อันนี้คือธรรมะค่ะ
ทำเหมอะ
ธรรมะคือความสุข
ทำเหมอะนะคะ คือความสุข
เราจะใส่ความสุขความรักลงไปบนผืนผ้า
เรียบร้อยค่ะน่ารักมากคุณแม่ และนอกจากนี้นะคะที่อำเภอทุ่งหัวช้างของเราค่ะแน่นอนว่าไม่ได้มีดีแค่นี้ค่ะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายรอทุกคนอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่พักรีสอร์ทเอ่ย วัดนะคะ ทุกคนสามารถมาสัมผัสบรรยากาศหรือเสน่ห์นะคะได้ที่นี่เลยค่ะที่อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนค่ะ สถานที่แรกที่เราจะมากันเนี่ยพื้นที่บริเวณรอบนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าบ้านตะเคียนนั่นเองค่ะเราจะมาย้อมสีกันทุกคนย้อมสีผ้านั่นเอง
แล้วก็พับเป็นแบบนี้พับพับเหมือนเราเราเราพับร่มอ่ะอ่าเนี่ยพับอ่าลองพับดู
อ๋อพับอย่างนี้เลยไป อ๋อก็คืออ่าได้ค่ะแม่
พับไปเรื่อยๆอ่าแล้วก็อันนี้เราเราก็จับตรงนี้ด้วย
นี้ อันนี้ด้วยอย่างนี้เหรอจ๊ะ
อ่าใช่ใช่ใช่ พับเลยดึงดึงดึงแน่นๆดึง
คือถ้าไม่แน่นมันจะกลายเป็น
อ่าดึงแรงดึงแรงแรง
สีมันจะซึมเข้าไปหมด
อ่า
คุณแม่รัตนาไหนเล่าความเป็นมาของที่นี่หน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนหน้านี้เราเราก็ทำไร่ทำสวน
ค่ะ
ประมาณนี้แหละแล้วทีเนี้ยพอดีอ่าเขาจะมีโครงการของมูลนิธิรักไทยเขามาสนับสนุน
พอเสร็จนี้แล้วนะคะเราก็จะเอาไปลงไปย้อมกันคะไปย้อมกันฮะ
เดี๋ยวเราไปย้อมค่ะ อ่าย้อนเลยที่รักไทยเขามาสนับสนุนคือเขาทำกับสิ่งก็เลยว่าเออน่าจะทำสีธรรมชาติเนาะคอยพลิกคอยพลิกมัน
แวดล้อมอยู่แล้ว จุ่ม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 อ๋อให้ทั่วเหมือนเราทอดไข่เจียว
ใช่ใช่ ก็เลยเออลองลองดูก็ลองผิดลองถูก อันนี้พื้นขาวแล้วอันนี้จะมัดเป็นเป็นขยุ่มไปเลย
พื้นจะเป็นสีขาวอ๋อ เป็นยังไง อ๋อแบบนี้
อันนี้รอบรอบดีอะไรคือย้อมรอบเดียวแต่เอาไปลงมอเดิร์นอีกรอบหนึ่งเรียนรู้มาเรื่อยๆเนาะเราก็เริ่มเก่งขึ้น
นี่ฮะ
ที่นี่เคยย้อมให้ King Power ด้วยเป็นเสื้อที่นักฟุตบอลใส่ลงสนามของเลสเตอร์ซิตี้
อ๋อ
ของ
เคยเห็นอยู่สวยมาก
ใช่เนี่ย
ได้มาแล้วค่ะทุกคน การทำสีย้อมสีธรรมชาติของแอนนาครั้งแรก เดี๋ยวเรามาลองแกะกันว่าเป็นยังไง
ใช่
ซึ่งหลังจากที่เอามาเนี่ยเราก็ไปล้างน้ำให้แบบเศษอะไรพวกนี้มันออกไปใช่ไหมคะหนูแกะเลยนะคะแม่
ค่ะ ค่ะแกะเลย
<laughs> ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะหนูแกะเลยอู้แต่สีก็คือ
แน่นไหมแน่นไหม
นั่นเฮ้ย
แน่
ทุกคน Amazing มากคืออย่างที่บอกนะคะว่าเขาเรียกว่าระยะเวลาในการที่จะพับหรือว่าการทำลายต่างๆเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยได้อะไรที่มันแตกต่างมานะคะ ทุกคน
เห็นไหมเห็นไหมน้องแอนนาทำสวยมากเลย
เย่เย่เย่
ได้แล้วหนึ่งตัว ได้
อันนี้เป็นรางวัลอะไรคะแม่
รางวัล Green Product อ่ะเขาจะมาตรวจน้ำย้อมว่ามีเคมีปนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่
คุณแม่มีมงแล้วนะคะ
<laughs>
ประกวดนางงามคุณแม่ก็มีนางงามที่เขาทำเพื่อสิ่งแวดล้อมแหละคุณแม่คือหนึ่งในนั้นเพราะคุณแม่มีมงแล้ว <laughs> ยังมีแบบเป็นพวงกุญแจหรือก็กระเป๋าทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะอันนี้เราก็เอาเศษผ้า
น่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอ่า
เวลามันเหลือ มันเหลือจากเศษเราก็เอามาทำเป็นพู่เราแทบจะไม่ทิ้งเศษอะไรเลยอันนี้เหมือนเอามาเล่นจับคู่สีเวลาคนมาดูงาน ค่ะโอเค
ซึ่งอยากจะบอกนะคะว่าเกมการ์ดแบบนี้นะคะมีที่เดียวในประเทศไทยหนูคิดว่าไม้ฝางเนี่ย
ใช่ ถ้าเล่นเกมผ่าน
ต้องเป็นสีชมพู
มีรางวัลให้ด้วย
และไม้ตะเคียนหินกับสนิมเหล็กต้องเป็นสีน้ำตาล
โอเคคำแสด
คำแสดสีส้มไหมคะ
โอเคถูกค่ะสีส้มอ่าถูกเดี๋ยวให้รางวัลนะนี่จะได้พวงกุญแจ
นี่ไง ขอบคุณค่ะเป็นรูปปลาเป็นน้องปลาคือนอกจากเราจะใช้วัสดุจากธรรมชาติแล้วที่เป็นสีธรรมชาติเนี่ยเรายังใช้เศษผ้าที่เหลือนะคะจากการทำมาใช้ด้วยนะคะ
ใช่นี่ อันนี้เป็นคลั่งจริงๆมันเป็นสัตว์ เขาจะปูเขาจะเอามาปล่อยต้นจามจุรีแล้วมันก็จะติดเนาะ แต่เราไม่ได้เอาตัวสัตว์มันมาย้อมนะอ่าข้างมันเป็นมันเป็นอันนี้เรียกเขาเรียกขี้มัน
อุ๊ยผมไม่เคยได้ยินเลย คือไม้เหรอคะ แล้วก็ดมไปเต็มปอดมากเลยก็
เอานี่แหละมาย้อม
สบายใจแล้วไม่ใช่สัตว์แต่เป็นขี้ แม่จ๋าถ้าสมมติว่ามีผู้ชมทางบ้านเขาอยากทำเสื้อแบบหนูบ้างคุณแม่แนะนำหน่อยได้ไหมว่ามาที่นี่ต้องยังไงบ้างคะ
มาได้ทุกวันค่ะก็จะเริ่มตั้งแต่
ทุกวันเลย
สิบโมงจนถึงเที่ยงได้สองรอบนะ
อ่า ค่ะ
อ่าแล้วก็บ่ายโมงจนถึงบ่ายสามโมง
มีเบอร์โทรติดต่อใช่ไหมคะแม่ก็คือตามนี้เลย
ค่ะมีเบอร์โทรติดต่อค่ะตามนี้เลยศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์สี่สี่สองศูนย์ค่ะ
สี่สี่สองศูนย์นะคะทุกคนสามารถติดต่อมาได้นะคะซึ่งราคาในการทำนะคะถ้าเป็นผ้าเช็ดหน้า เก้าสิบเก้า บาทแต่ถ้าเป็นเสื้อที่แบบหนูทำใช่ไหมคะก็จะราคา
ค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทอยากจะบอกคุณแม่คุ้มค่ามากนะคะทุกคนนะคะสามารถมาทำกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ได้นะคะในการย้อมสีธรรมชาตินะคะและแน่นอนค่ะคุณแม่มีมากกว่านี้แน่นอน
ค่ะให้น้องแอนนาไปสัมผัสดูเพราะว่าแต่ละฐานมันจะไม่เหมือนกัน
ของ ได้ว่าจังหวัดลำพูนเป็นยังไง น่าสนุกมากนี่แค่ฐานแรกนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูฐานต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
เย้ มาแล้วค่ะฐานที่สองนะอยากจะบอกนะคะว่าฐานนี้แอนนาต้องขออนุญาตเบิกตัววิทยากรมาก่อนเลยนะคะขอเชิญพี่ทองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือชื่อฐานนะแอนนางงมากชื่อฐานนี้นะคะก็คือแปรรูปผ้าทอหมื่อสลีหมื่อสลีคืออะไรคะพี่ทอค่ะ
สลีก็คือต้นโพค่ะ
เป็นภาษากะเหรี่ยงใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะเป็นผากะเหรี่ยง หมื่นนี่แปลว่าบ้าน
บ้านต้นโพ
ค่ะ
ผ้าที่เราเห็นอยู่ด้านหลังอันนี้คือเป็นผ้าอะไรคะค่ะ
เป็นผ้าทอกะเหรี่ยงค่ะอ่าเริ่มแรกเนี่ยเราจะทำผ้าทอดั้งเดิม
ผ้าทอดั้งเดิมค่ะ
ใช่ค่ะต่อมาแล้วก็มาแปรรูปค่ะเป็นผ้า
อืม
ถ้าเป็นอ่าดั้งเดิมเนี่ยคืออ่าที่ไหนก็มีนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเอกลักษณ์ของแต่ละหมู่บ้านจะไม่เหมือนกัน
จะไม่เหมือนกัน
อาจจะแตกต่างกันที่ลาย เสื้อตัวนี้เราทำ
ที่เป็นแปรรูป
ค่ะใช่
ค่ะ
อันนี้คือใบโพใบหมื่นสลีของเรา
อ๋อก็คือเป็นเอกลักษณ์จำเพาะที่แบบที่มีที่นี่เลยตรงตามชื่อคอนเซปต์หมื่อสลีเลยนะคะเป็นบ้านโพ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
สวยมากค่ะคุณแม่
ก็จะทำเวิร์กช็อปเอาเศษผ้ามาทำพวงกุญแจรูปปะหนา
ค่ะ รูปปันหนาคือปันหนา
ปะหนา งงไหมคะ
งงค่ะปันหนา
ค่ะปะหนาก็ถ้าไปตรงๆก็คือควาย สมัยก่อนอ่ะเราใช้ควายในการไถนาให้เราปลูกข้าวเราอยากนำเสนอวิถีชีวิตของเราให้ออกมาให้มากที่สุดค่ะ
ทำมาหากินให้เรา คุณแม่รู้ไหมว่าขากรรมวิชาหนูหนูได้ติดรอนะคะ ติดรอวิชารัก
<laughs> ได้
หนูอาจจะทำควายตัวหนึ่งมานะคะมอบให้กับคนที่หนูรัก ให้เขามีความขยันอดทนคุณแม่พาหนูไปทำหน่อยหนูพร้อมเย็บแล้วค่ะ
ได้ ได้ค่ะ จับแก้ว
จับแก้ว
ค่ะ
อันนี้เป็นที่รองจับแก้ว
ค่ะใช่
อ๋อเขาเขามีชื่อของเขาไหมคะแม่คะ
มีค่ะ
ชื่อว่าอะไรคะแม่
อันนี้คือธรรมะ
ทะเมิก
ธรรมะ
ทะเมอะ
ค่ะ แล้วก็ทวีด้วย ก็คือทวีพวงกุญแจเนี้ยค่ะ
ฮะ พวงกุญแจ
ค่ะทวีแปลว่าโชคดี
อ๋อมีความหมาย
ธรรมะแปลว่าความสุข
อ๋อโชคดีความสุขคือเราสามารถทำให้คนที่เรารักได้
ใช่ค่ะ อันนี้คือธรรมะค่ะ
ทำเหมอะ
ธรรมะคือความสุข
ทำเหมอะนะคะ คือความสุข
เราจะใส่ความสุขความรักลงไปบนผืนผ้า
เป็นความสุขเวลาเรากินแก้วน้ำสมมติว่ามีคนเอาให้เราอย่างเงี้ยเป็นความสุขเรากินไปด้วยเราก็จะ happy มีความสุขไปด้วยใช่ไหมคะแม่
ถ้าทำให้คนรักเนี่ยคือมาจากใจล้วนๆเลยค่ะ
จากใจแน่นอนค่ะ
อันนี้ปนา
ปัญหา
ทวี
อะไรนะเธอเธอหงือภาษากะเหรี่ยงนะคุณแม่เก่งมากเลยค่ะอันนี้ทำยังไงคะคุณแม่คะ
ทวี
หนูต้องเอาคางเขาด้วยไหมคะแม่ เรียบร้อยค่ะ น่ารักมากคุณแม่ถ้าสมมติว่าหนูอยากจะเชิญเพื่อนมาทำที่เนี่ยคุณแม่บอกหน่อยว่าแบบมาเวิร์กช็อปที่ได้กี่โมงวันไหนบ้างคะ
ค่ะช่วงเช้านะคะสิบโมงถึงเที่ยงค่ะ
อ่าสิบโมงถึงเที่ยงค่ะ
ถ้าเป็นช่วงบ่ายบ่ายโมงถึงบ่ายสามค่ะ
มีสองรอบนะคะเปิดทุกวันไหมคะแม่คะ
ใช่ เปิดทุกวันค่ะ
อ่าสองรอบทุกวันนะคะแล้วแบบราคาเวิร์กช็อปอันนี้ยังไงบ้างคะคุณแม่คะ
ค่ะถ้าตัวทวีนะคะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
ร้อยเก้าเก้า
ค่ะถ้าเทอมเมอร์ก็ เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาท
ใช่
คุณทุกคนน่ารักมากๆแต่สิ่งหนึ่งที่แอนนาได้ไปนะแอนนาพูดตรงๆเลยนะคือนอกจากเราจะได้ของฝากที่มีความหมายดีขนาดนี้ได้แบบประสบการณ์ได้คุยกับคุณแม่อย่างเงี้ย หนูสามารถไปเย็บอย่างอื่นได้ต่อแล้วนะหนูเรียนรู้การเย็บได้เยอะมากจากคุณแม่
ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะและอยากจะบอกนะคะว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่การเวิร์กช็อปเท่านี้เท่านั้นนะคะยังมีผลิตภัณฑ์ข้างหลังอีกมากมายให้ทุกคนได้เลือกสรรกันนะคะขอบคุณคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีโอกาสหนูมาใหม่หนูไปซ้อมเย็บก่อนเสร็จแล้วนะคะกับฐานที่สองนะคะและนี่ของที่ระลึกของแอนนาป้าหนานั่นเอง อยากจะบอกนะคะว่านี่เป็นครั้งแรกของวันเลยที่แอนนานะคะได้มาสัมผัสผ้าไหมแบบสวยมากจริงๆทุกคน ตอนนี้นะคะแอนนาอยู่ที่ฐานที่สามกับนิทรรศการคุ้มไหมเมืองค่ะปาริชาติไหมไทยขออนุญาตนะคะเรียนเชิญวิทยากรประจำฐานของเรานะคะพี่นิ้งค่ะสวัสดีค่ะ ของดีเกี่ยวกับจังหวัดลำพูนก็คือผ้าไหมยกดอก
ใช่
ลำพูนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทำไมถึงได้กลายเป็นหนึ่งในสินค้าที่แบบมีการกล่าวถึงแบบเยอะมากๆจริงไหมคะที่เขาบอกว่าผ้าไหมเนี่ยมาจากการที่เขาเนี่ยมีการใช้ในวังพี่นิ้งคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลำพูนของเรานี่นะคะได้รับความรู้สืบทอดมาตั้งแต่การทอผ้าไหมยกดอกเนี่ยนะคะมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าค่ะพระนางเจ้าดารารัศมีนะคะค่ะท่านก็นำความรู้การทอผ้าเนี่ยค่ะ
รัชกาลที่ ค่ะ
จากในวังมา
เราก็เลยได้มีโอกาสได้เรียนรู้เกี่ยวกับผ้าไหม
ค่ะ ค่ะ ผ้าของเราก็จะมีเอกลักษณ์ก็คือลวดลายที่สวยงามด้วยความใจเย็นนะคะเนื้อผ้าก็สวย
อืม
เนียนนะคะประณีตค่ะผืนนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นผ้าเป็นผ้าโบราณเลยค่ะสมัยก่อน
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าผ้า ไหมยกดอกลายสังเวียนลวดลายก็มีเยอะมากค่ะเขาเรียกยกเล็กเชิงเกาะนะคะเป็นเทคนิคการทอของลำพูนก็จะใช้กระสวยห้าอันค่ะนอกนั้นก็จะมีเกสรตรงเชิงด้วยเราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นตราเครื่องหมายตรานกยุงพระราชทาน
ค่ะ ค่ะ
ผ้าก็จะไม่มีการผิดพลาดในการทอเนื้อแน่นด้วยทอศิลป์สืบสานเส้นไหมก็คือเป็นการนำเศษเส้นไหมที่เหลือจากการทอนะคะนำมาตกแต่งในกระเป๋า
อ๋อ ค่ะ อ่าเป็นกระเป๋านี่น่ารักมาก
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเราก็ใช้อันนี้
ใช่ค่ะ นี่
แล้วเราก็ทำอันนี้ต่อ ถูกต้องไหมคะ
ค่ะกับนี่
ชึบ เพื่อที่จะสอดเข้าอีกรอบนึง
อืม
นี่หนูก็ทำได้อยู่นะ
นี่ไงได้แล
แล้วหนูก็จะอย่างนี้
้ว
เพื่อที่จะชึบ
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นพื้นผ้าค่ะ
ก็ พื้นผ้า วงกลมก็เป็น
บัวดวงอาทิตย์ค่ะสามเหลี่ยมนี่เป็นภูเขาค่ะ
ดวงอาทิตย์ ภูเขาก็เป็นเหมือนตัวแทนของทุ่งหัวช้างนะคะ
ค่ะเที่ยวใหม่
จริงค่ะ และอย่างที่แม่ทำอยู่นั้นก็จะเป็นถุงผ้าอ๋อเส้นไหมนี้เข้ามาเติมเต็มในหัวใจของเรา
นี่ ใช่ค่ะ
แล้วแม่ก็จะเป็นคนปักหัวใจลงไป
อันนี้
ซึ่งเราก็สามารถเลือกเขาเรียกว่าเลือกข้างนอกเส้นได้ได้ใช่ไหมคะว่าอยากได้สีไหน
อยากได้สีไหน
ซึ่งสวยน่ารักมากๆเลยห้องเลยคะเนี่ย
อันนี้ห้องกอไหมสาวไหมแล้วก็ม้วนไหมค่ะ
ก่อนที่เราจะเอาไหมมาทอได้ เราต้องมีกระบวนการทั้งสามอย่างนี้ก่อน
ใช่แล้วก็สาว
อ๋อกรอก่อนแล้วก็สาว
ก็ม้วนยาวๆให้เป็นเข้าไปอยู่ในหัวม้วน
อ๋อ
เพื่อได้เตรียมทอเลยค่ะ
เริ่มจากตัวนี้ ตัวนี้คืออะไรคะเนี่ย
ก็ ใจมาใจจากที่เราซื้อค่ะ
เป็นใจ กว่าที่จะได้มาเป็นผืนผืนนึงเนี่ยลำบากยากเข็ญจริงๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะพี่หนิงค่ะเราจะมีโอกาสได้ใส่ผ้าไทย
ใช่ ใช่ค่ะ
ของจังหวัดลำพูนจริงๆเหรอคะพี่หนิงวันนี้หนูแบบรู้สึกถึงลำพูนจริงๆ กับฐานนี้นะคะ ในการใส่ผ้าไทยที่สวยมากๆ
อืม อืม
พี่หนิงบอกหนูหน่อยได้ไหมว่าผ้าไทยผืนนี้เท่าไหร่เหรอคะ
อันนี้เราใช้ผ้าสังเวียนสี่เมตรมาตัดค่ะ
สี่เมตร ค่ะ
แล้วก็รวมปักผืนนี้ก็อยู่ประมาณประมาณแสนห้าหมื่นบาท
ไม่เคยรู้สึกแพงเท่านี้มาก่อนเลยหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
<laughs>
เวลาในการเปิดปิดทำการยังไงบ้างคะ
เอ่อสิบโมงถึงเที่ยงแล้วก็
สิบโมงถึงเที่ยง
บ่ายโมงถึงสามโมงนะคะเปิดทุกวันค่ะเวิร์กช็อปของเราจะเป็นกระเป๋านะคะสองร้อยห้าสิบบาทแล้วก็พวงกุญแจลองหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ใครนะคะที่อยากจะมาสัมผัสผ้าไหมไทยอย่างที่แอนนานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมยกดอกลำพูนหรือว่าผ้าทอยกดอกลำพูนหรือว่ามาดูเขาเรียกว่ากรรมวิธีการทำเวิร์กช็อปนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถนะคะมาได้ที่นี่เลยนะคะ
ค่ะ
คุ้มไหมเมืองที่ปริชาติไหมไทยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะเราใช้กิจกรรมมาทั้งวันค่ะแอนนานะคะขอมานอนชาร์จแบตนะคะ ที่ชัญญาการ์เด้นพูลวิลล่าก่อนนะคะ เอาไว้ชาร์จแบตเต็มที่เมื่อไหร่พรุ่งนี้แอนนาพร้อมสำหรับฐานต่อไปแน่นอนค่ะ โอ้ สวยมากๆทุกคนดูนิทรรศการนะคะที่เฮือนเฮียนฮู ชาวลิตไหมไทย ขอเรียนเชิญวิทยากรของเรานะคะ พี่นิ้งนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องแอนนา
พี่นิ้ง เฮือนเฮียนฮูเนี่ยที่หนูเข้าใจคือศูนย์การเรียนรู้ถูกต้องไหมคะ
เฮือนเฮียนฮูนะคะ เฮือนมาจากคำว่าบ้านค่ะ เฮียนคือเรียนหนังสือค่ะ เรียน
เรียงค่ะ
ฮูก็คือความรู้ค่ะ เราเอาทั้งทุกอย่างมารวมกันค่ะ เป็นเฮือนเฮียนฮูก็มาจากคำว่าบ้านหลังนี้พร้อมที่จะให้ความรู้กับคนที่มา
อุ้ย อุ้ย
ชาวลิตไหมไทยก็คือชาวลิตมาจากชื่อคุณพ่อค่ะ
ค่ะ พี่นิ้งช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะ แต่ละลายมีลายไหนที่แบบโดดเด่นที่สุดที่แบบศูนย์เฮียนฮูของเรา
โดดเด่นที่สุดของที่นี่ก็จะเป็นลายพิกุลนะคะน้องแอนนา
ค่ะ ลายพิกุล
ทุกลายพี่จะเน้นว่าให้มีดอกพิกุลอยู่ในผืนผ้า เพราะว่าที่นี่เราจะเป็นภาพจำของลายดอกพิกุลค่ะ ผ้าในนี้หลายๆผืนก็ส่งเข้าในวังก็มีค่ะ อย่างตัวนี้จะเป็น The Best
ตัวไหนคะ ตัวนี้เลยใช่ไหมคะ สวยมาก
ตัวนี้ก็เป็นดอกพิกุลนะคะ ดอกพิกุลเขาเรียกว่าพิกุลแยกกาบ ตัวนี้จะทอยากค่ะ ระยะเวลาในการทอประมาณเดือนครึ่ง แต่ว่า
เดือนครึ่ง
ก็อยู่ที่ความสามารถของคนทอค่ะ
ค่ะ
ผ้าทุกผืนคือช้าช้าหรือว่าไวจะอยู่ที่คนทอ แต่ว่าการทอผ้าก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับคนที่นี่แบบ เยอะมากใช่ค่ะถ้าพูดว่าจังหวัดลำพูนทุกคนอาจจะไม่ไม่คิดถึงผ้าไหมเลยอาจจะคิดว่า
เยอะเหมือนกันใช่ ใช่คิดถึงลำไย
ใช่ค่ะ
หนูพูดไปแล้วค่ะแต่แรกหนูโอ้ลำไยแล้วก็ลำไยเด่นจริงๆ
เดี๋ยววันนี้ให้คุณแม่สุภัตตาสอนน้องแอนนาเลย
สสอนหนูเลย <laughs> จริงเหรอคะ
ใช่น้องแอนนาจะได้รู้ว่าการทอผ้าของที่นี่เป็นยังไงใช่ค่ะ
เป็นยังไง ทำไมถึงต้องเป็นช้างคะ
ก็อำเภอทุ่งหัวช้างค่ะที่นี่อำเภอทุ่งหัวช้างแล้วพอดีปีปีนั้นน่ะพี่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาใส่ในผ้าให้มันแตกต่างกับคนอื่น
อ่า ค่ะ
พี่ก็เลยคิดถึงว่าอ๋อเราอยู่อำเภอทุ่งหัวช้าง
ค่ะ
เราเอาช้างมาใส่
ได้รับรางวัลอะไรนะคะพี่นิ้ง
อ่า เหรียญเงินขององค์หญิงสิริวัล
อ๋อ เมื่อกี้เห็นพี่นิ้งเกริ่นถึงคำว่าน้องฮอมฮัก
ใช่ค่ะ ค่ะ
แสดงว่ามีกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับน้องฮอมฮักอีกไหมคะ
มีค่ะ เรามีเวิร์กช็อปทั้งหมดสามเวิร์กช็อปนะคะที่นี่
เกี่ยวกับน้องฮอมฮักเลย
อ๋อถ้าถ้าเกี่ยวกับน้องฮอมฮักมีสองค่ะ มี paint กระเป๋าน้องฮอมฮัก
อ๋อ
แล้วก็มี magnet น้องฮอมฮักค่ะ เวิร์กช็อปอีกอย่างหนึ่งคือเป็นกี่ค่ะ
อ๋อกี่จำลองอ๋อ
ค่ะใช่ค่ะ ให้เราสัมผัสว่ายกเส้นขึ้นเส้นลง น้องแอนนาอยากรู้ไหมคะว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าน้องฮอมฮัก
โอ้ เออทำไมคะ
ที่นี่บ้านสันดอนฮอม แล้วก็ คือว่าฮอมก็ในภาษาเหนือค่ะว่าฮอมก็คือรวม
เอารวม
เรามารวมที่นี่จะรวมของรวมคนที่มีความฝันเดียวกัน ความรักในการทอผ้าเหมือนกัน มาอยู่ที่ชาวลิตไหมไทย
โอ้ก็เลยกลายเป็นน้องฮอมฮัก
ใช่
ก็คือในที่นี้มีกี่ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
สิบหกค่ะ
สิบหกกี่ก็จะมีแม่แม่สิบหกท่านนั่งประจำกี่ของตัวเอง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งกี่นี้พี่หนิงบอกว่าเป็นกี่ที่ยากที่สุด
เป็นกี่ที่ทอยากที่สุดเพราะว่าจะใช้เทคนิคการทอพิเศษค่ะน้องแอนนา เราจะเป็นการทอแบบแยกกาบแยกดอกแยกแยกเกสรแต่มันจะทำให้รายละเอียดของลายค่ะ มันจะเยอะ
ความยากนี้ตกประมาณวันหนึ่งนี่คุณแม่สามารถทอได้ประมาณกี่เซนคะ
อย่างคุณแม่เขาได้ประมาณวันละยี่สิบห้าเซนแต่
ซึ่งหนูคิดว่าถ้าเต็มตัวเนี่ยน่าจะเป็นเดือนไหมคะพี่นิ้งว่า
เดือนครึ่งถึงสองเดือน
โหวันนี้คุณแม่สอนหนูหน่อยนะ
ค่ะ น้องแอนนาใช้เท้าเหยียบเหยียบไม้ตรงข้างล่างค่ะ อ๋อ นั่นแหละค่ะเออ
ค่ะโอ้ขาขาสั่นขาสั่นอ๋อให้มันเป็นอย่างนี้
อ่า อย่างนี้ค่ะ
แล้วก็พุ่ง
เออค่ะ โอ้เก่งนะ
หนูบอกแล้วหนูเคยทำ
เออ
อุ้ยนี่ เอาเป็นว่าหนูให้คุณแม่ทำต่อดีกว่า เพราะเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จแล้วมันจะมีของ
เฮือนเฮียนฮู้ชาวลิตไหมไทยนะคะ เปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา แล้วก็มีช่วงบ่ายค่ะ ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงบ่ายสามโมงค่ะน้องแอนนา
อ่าก็เป็นสองรอบต่อวัน
ใช่ค่ะ
แล้วในเรื่องของเวิร์กช็อปนี่มีราคาอย่างไงบ้างคะพี่นีคะ
เอ่อ เวิร์กช็อปที่นี่จะเริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ
อ๋อในการทำน้องฮอมฮัก
ใช่ค่ะ
ก็คือสามารถมาทำได้
อ่ะ ใช่ค่ะ ถ้าจะให้ดีก็คือโทรมาก่อน โทรมาล่วงหน้าค่ะน้องแอนนา
อ่ามีเบอร์โทรไหมคะเบอร์โทร
ศูนย์เก้าหนึ่งแปดห้าแปดสี่หกสองเก้า นะคะ แล้วก็ติดต่อทางเพจ Facebook ก็ได้ค่ะ ชาวลิตไหมไทยค่ะ
โอ้มีเพจ Facebook ด้วยเห็นไหมล่ะทุกคนคะสามารถมาเรียนรู้กรรมวิธีการทำผ้าไหมไทยสวยๆได้ที่นี่นะคะแต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้ที่ทุ่งหัวช้างของเรานะคะยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่หนูกำลังไปนะคะทุกคนค่ะไปดูกันเลยค่ะว่าทุ่งหัวช้างมีอะไรเด็ดอีกขอบคุณพี่หนิงนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนค่ะมาที่ฐานที่ห้านะคะกับผ้าทอกระเหรี่ยงของเรานะคะซึ่งเป็นฐานหมาจูผ้าทอกระเหรี่ยงนะคะเขาจัดนิทรรศการเกี่ยวกับเส้นฝ้ายหลากสีทุกคนคือแอนนาเนี่ยเคยไปฐานที่สองแล้วถ้าทุกคนจำได้นะคะที่เราไปทำน้องควายกันอันนี้ก็เป็นผ้าทอกระเหรี่ยงเหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้ฐานนี้พิเศษค่ะตรงที่นะคะเราเนี่ยจะได้มาทำในชุมชนบ้านห้วยปิงเลยนะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าประวัติความเป็นมาเนี่ยเป็นยังไงเส้นฝ้ายหลากสีคืออะไรหมาจูคืออะไรนะคะทุกคนสงสัยใช่ไหมเพราะแอนนาก็สงสัยเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะขอเรียนเชิญวิทยากรของเราค่ะพี่ปุ๋ยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปุ๋ย
ชื่อปุ๋ยนะคะเป็นวิทยากร ประจำฐานหม่าจูผ้าทอกะเหรี่ยงค่ะ
อ่า
หม่าจูแปลว่าทำมือค่ะ ถ้าเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง ตัวที่เราใช้ตกแต่งเสื้อผ้าหลักเลยก็จะเป็นลูกเดือยเกือบจะทุกที่
ลูกเดือยอันนี้เลยใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะใส่ลวดลายให้มันเกิดลวดลายแบบไหนถ้าเสื้อผ้าชิ้นไหนมีลูกเดือยติดเนี่ยค่ะหรือจะเป็นย่ามหรือว่าเป็นกระเป๋าสามารถรู้ได้เลยว่า
เป็นยังไง อ่า
ชิ้นงานชิ้นนี้เป็นชิ้นงานกะเหรี่ยงเนี่ยค่ะ
อ่า
รูปภาพอันนี้เป็นรูปคุณย่าค่ะ
คุณย่ากล่องก็เป็นเหมือนว่าทำให้เราได้เรียนรู้รู้จักผ้าทอกะเหรี่ยงมากขึ้นนั่นเองแล้วในชุมชนบ้านห้วยปิงอันนี้มีลักษณะเด่นยังไงบ้างคะพี่ปุ๋ยคะ
ค่ะ ค่ะ ชุมชนบ้านห้วยปิงของเรานะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นกะเหรี่ยงทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
สินค้าชิ้นงานของเราทุกชิ้นใช้มือทำหมดค่ะ
ใช้มือหมด ส่วนผ้าทอกะเหรี่ยงก็จะแบ่งเป็นของผู้ชายกับของผู้หญิงใช่เราดูกันแตกต่างไงคะว่าไหนเป็นของผู้ชายผู้หญิง
ค่ะ จะเป็นลายขวางที่มันมีเส้น
แต่ของผู้หญิงจะเป็นยังไงคะ
ของผู้หญิงก็จะมีลวดลายที่สวยงามเนี่ยค่ะ ตัวนี้ตัวตัวที่เราขึ้นลายอยู่นี่นะคะ
ค่ะ
เป็นย้อมมะเกลือ
ย้อมมะเกลือคือเป็นอ๋อย้อมมาจากมะเกลือ
ใช่ ใช่ ลูกมะเกลือค่ะ
ลูกมะเกลือทำมาจากสีธรรมชาติ
ใช่ค่ะ ที่นี่เราจะทำเป็นพวงกุญแจ อันเนี้ยก็คือย่อมาจากตัวย่ามใบใหญ่ ให้มันมีใช่ให้มัน
อ่าก็เลยมาเป็นอย่างนี้ให้เป็นของที่ระลึก
ใช่ค่ะ ตัวเวิร์กช็อปของเราจะเป็นพวงกุญแจถุงหอม
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแม่จ๋าเรามาทำเวิร์กช็อปกันเอาตัวไหนก่อนดี
วันนี้เราเริ่มทำเป็น
อ่าเป็นตัวกระเป๋าทำไหมคะแม่เดี๋ยวเวิร์กช็อปต่อมาเราจะทำพวงกุญแจที่เป็นลูกบอลกันอีกเวิร์กช็อปหนึ่งก็คือการทำกระเป๋านั่นคือการเอาลูกเดือยนะคะมาประดิษฐ์คุณแม่บอกไปเลยว่าอันนี้คุณแม่ทำเพื่อใคร
ใช่ ใช่ค่ะ ทำเพื่อน้องแอนนาเลยค่ะ ค่ะ นี่จะเป็นตัวย่าม
ค่ะ มันคือสิ่งที่หนูทำได้นั่นคือการมอบหัวใจให้กับทุกคน คุณแม่เวิร์กช็อปสนุกมากเลยค่ะซึ่งหนูได้ของกลับบ้านไปไม่ใช่น้อยๆนะนี่อันแรกเลยนี่ใช่ไหมคะเป็นถุงหอมนะคะทุกคนข้างในเนี่ยก็จะมีกลิ่น หอมมากสดชื่นนะคะเอาไว้แบบเสียบพวงกุญแจได้แล้วก็จะมีอันนี้นะคะเป็นพวงกุญแจอีกอันนึงนี่เป็นลูกบอลนะคะปุยนุ่นอันนี้ก็ทำง่ายแล้วก็อันสุดท้ายคุณแม่ตั้งใจทำให้หนูนะคะ ตัว เอ นะคะแล้วก็นี่แล้วก็เย็บสายให้หนูด้วยนะคะทุกคนที่ได้มาเนี่ยก็สามารถเวิร์กช็อปแล้วก็เอาของไปเป็นที่ระลึกได้แบบเยอะแยะมากมายขนาดนี้เลยคุณแม่บอกหน่อยได้ไหมคะว่าสมมติหนูจะมาเวิร์กช็อปที่นี่มาเรียนรู้เกี่ยวกับผ้าทอกะเหรี่ยงนี่ต้องมาวันไหนกี่โมงยังไงบ้างคะ
ค่ะ สามารถติดต่อล่วงหน้ามาได้แล้วก็ นัดกันนะคะ ว่าจะมาวันไหนได้ตลอดเลย
อ่าคือเปิดทุกวันวันละสองรอบใช่ไหมคะจะเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงเที่ยงหนึ่งรอบแล้วก็บ่ายโมงถึงบ่ายสามอีกหนึ่งรอบนะคะก็คือวันละสองรอบอยากให้ทุกคนได้มาที่นี่กันนะคะแอนนาได้เรียนรู้เกี่ยวกับผ้าทอกะเหรี่ยงเยอะมากและพอเราได้มาในชุมชนที่เป็นชนเผ่าเนอะเราก็จะได้ซึมซับเขาเรียกว่าวัฒนธรรม
ค่ะ
อะไรต่างๆนอกจากผ้าไปเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นความน่ารักของคุณแม่นะคะหรือว่าแบบความอบอ้อมอารีของทุกคนในชุมชนก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้มาที่นี่โอมาเชิงพาพือบีมีค่ะ
โอมาช่องพาภูวีมีควา
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับห้าฐานที่แอนนาได้ไปท่องเที่ยวมานะคะ เชื่อเหลือเกินค่ะว่าใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยจะต้องได้รับความรู้เกี่ยวกับผ้าไปเยอะมากนะคะ แต่อยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ อยากจะบอกนะคะว่าผ้าที่เราได้เห็นกันในคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดลำพูนเท่านั้น แต่ยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ มาค่ะมาเป็นนักท่องเที่ยวยุคแรก ๆ ที่บุกเบิกที่นี่เหมือนแอนนาค่ะ ที่อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนมาค่ะบ๊ายบาย